สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา Q&A นั่นก็คือการตอบถามนะคะ การตอบถามทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นว่า ถามว่าสีที่พี่ชอบอะไรอ่ะ อันนี้ Q&A ก็จะ เอาเป็น10คำถาม 10คำถามด้วยกันที่ คุณแม่เลือกมานะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ น้องโกโก้บอกว่า อยากรู้ว่า พี่ชื่นชอบสีอะไรโหมีเต็มเลยนะคะ น้องๆฟังให้ดีนะคะ ก็จะมีสีฟ้า สีมิ้นท์แล้วก็ สีชมพูสีชมพูตัดไปนะคะ แล้วก็สีขาว สีดำ สี เขียวอ่อน แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีม่วงด้วย แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ น้องๆรู้ไปแล้วอ่ะคำถามข้อที่2น้องไข่เจียวถามพี่มานะคะว่า พี่ชื่ออะไรในชื่อจริงนะคะ ก็คือ พลอยชมพูปัญญาคมนะคะน้องๆรู้ไปแล้วเนาะ ต่อไปข้อที่3นะคะ น้องที่อะไรนะชื่ออะไรนะ อะไรนะ น้องขวด <laughs> น้องขวด น้องขวดถามว่า พี่อยากเลี้ยงสัตว์อะไรในอนาคตและพี่จะทำฟาร์มสัตว์อะไร พี่จะทำแบบเลี้ยงสัตว์อะไร พี่จะขายอะไรในอนาคตถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่นะคะอ่ะ ดับหนึ่งเลยพี่จะเลี้ยงหมา น้องๆคงไม่รู้สินะว่าพี่จะเลี้ยงหมาอะไร หมาของพี่นั่นก็คือหมาหลังอานนะคะที่พี่ตั้งไว้แล้วเป็นกฎเนาะ ที่สองนะ ไม่ใช่ ในอนาคตพี่จะทำงานอะไรอ่ะ งานก็คือ พี่จะทำนมสตรอเบอรี่นมผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นพวกนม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 อะไรก็นมนะคะ นะคะ ต่อไปคำถามที่เท่าไหร่อะ คำถามที่สี่นะคะ1 4 4ไป2อันแล้ว น้องไก่ถามพี่มาว่า พี่มี Pop It อะไรบ้างไหมคะ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะเอา Pop It มาให้ดูก็แล้วกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ไปดูกัน ดู Pop It ที่พี่จะพาน้องๆไปดู คุณแม่ก็ทำงานไปล่ะ ไป เอาอีกกว่า เอาเลยเอาอีกนะคะ เราเอา Pop It มาแล้วเรียบร้อย พี่รัก Pop It ไหม พี่รักมาก รักกับลูกหมา นี่ อันนี้คือป้าจี้ซื้อให้นะคะ เป็นกระเป๋าสะพายได้ด้วย Pop It กระเป๋าสะพาย แล้วก็อันนี้พี่ซื้อเอง เป็น Pop It กระบองเพชร อ่ะ ไปข้อที่ 6 เลยนะคะทุกคน น้องไข่ใช่ไหม ใช่ น้องไข่ถามมาว่า พี่ได้เงินเท่าไหร่ เวลาไปโรงเรียน <laughs> วันละ 40 บาท น้องๆ ได้เงินวันละโรงเรียนเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ 7 น้องดราก้อนบอล <laughs> ชื่อเหมือนดราก้อนบอลเลยเนาะ ต่อไปนะ เอ้ย น้องดราก้อนบอลอยู่ น้องดราก้อนบอลบอกว่า ถามว่าอายุพี่เท่าไหร่แล้วคะ อายุพี่เท่าไหร่แล้วครับ ผมอยากรู้ครับ แค่อยากรู้เฉยๆ ไม่ได้อยากจีบ ผมนึกว่าพี่น่าจะอายุ 6 ขวบ แล้วน้องอายุเท่าไหร่คะ น้องๆคอมเมนต์กันมานะคะว่า น้องๆอายุเท่าไหร่กันนะคะ พี่อายุ 8 ขวบนะคะ ไปข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ 8 นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ส่วนข้อที่ 8 ไปคลิปอื่นนะคะ บ๊ายบาย